اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาช่วงที่2ทอล์กหลังเที่ยงครับผมเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมคำว่าฮาลาลเนี่ยนะฮะ ในยุคหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยขึ้นนะฮะได้ยินบ่อยบ่อยครั้งแล้วก็อาจจะได้ยินในมุมมองของ วาทกรรมอย่างหนึ่งที่พูดถึงคำว่าฮาลาลแต่ถ้าพูดถึงคำว่าฮาลาล ในมุมมองของมุสลิมแล้วเนี่ยนะฮะ มันคือวิถีของการดำเนินชีวิตนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยมนุษย์ต้องการอะไรบ้างนะฮะแล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการในมุมมองของมุสลิมแล้วมันจำเป็นต้องฮาลาลคือได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮาลาลอย่างเดียวไม่พอนะอนุมัติอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องดีด้วยนะฮะเหมือนที่ในอัลกุรอานได้พูดถึงคำว่าฮาลาลันแล้วก็ตอยีบันตามมาหลังจากนั้นมันต้องดีมันต้องมีประโยชน์ต้องเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพินิจพิเคราะห์พิจารณาถึงคำว่าฮาลาลันตอยีบันเนี่ยมันอนุมัติแล้วมันก็มีประโยชน์ด้วยมันดีด้วยอาจารย์นะคุณผู้ชมครับผมเราจะมาลงลึกคำว่าฮาลาลันแล้วก็ตอยีบัน
ครับ ครับ
เราแน่นอนว่าเราต้องเกิดประโยชน์กับคำว่าฮาลาลอย่างแน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับผม
เอามุมมองที่เป็นภาพกว้างก่อนละกันภาพกว้างก็คือมองถึงตลาดโลกที่มีการพูดถึงสินค้าฮาลาล
ครับ
สินค้าและบริการฮาลาล
ครับ
มากมายมันถูกต้องมันอนุมัติและเป็นที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีประโยชน์ตามมา
อืม อืม
อันดับแรกเนี่ยมันดีถ้าเป็นอาหารเนี่ยกินเข้าไปแล้วมีประโยชน์กับร่างกายใช่ไหมอาจารย์อีกมุมหนึ่งถ้าเราจะพินิจพิเคราะห์พิจารณาถึงคำนี้คือ
ครับผม
สินค้าฮาลาลทำประโยชน์ให้กับประเทศ
ครับ
อยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อยอาจารย์
ถ้าพูดตรงเนี้ยมันคือฮาลาล
อืม
ฮาลาลันตอยยิบฮาลาลคือ
อืม
อนุญาตอนุมัติ
ครับอาจารย์อนุมัติ
และสิ่งที่ตามมาก็ตอยยิบันและเป็นสิ่งที่ดีในกุรอานได้กล่าวถึงนะครับ
กุรอานได้พูดถึง
พูดถึงตรงนี้นะครับทีนี้เรื่องของฮาลาลบางอย่าง
อืม
เช่นอิสลามส่งเสริมให้ท่องเที่ยวบนหน้าแผ่นดินนะ
โอ้ครับอาจารย์
ไปโหมดถึงเรื่องการท่องเที่ยวและการตอนนี้กำลังคึกคัก
การท่องเที่ยวฮาลาลฮาลาล
อ๋อ
tourism
การฮาลาล tourism
อ่าฮะครับอาจารย์
ฮาลาลอย่างผมยกตัวอย่างประเทศที่เขาไม่ใช่มุสลิมแต่มีมุสลิมค่อนข้างจะน้อยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่คุณอมัดได้พูดในต้นรายการนะคุณผู้ชมว่าเขาต้องทำการบ้านหนักเลย
อืม อืม
ประเทศญี่ปุ่นเวลาใครไปเขาเอาเราแจ้งว่าเราเป็นมุสลิมนะเขามีแนะนำตรงนี้อาหารได้ฮาลาลนะ
ฮะ ครับ
ร้านอาหารตรงนี้นะนู่นนี่นั่นทั้งหลายแล้วก็คุณจะไปมัสยิดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อืมอือฮึ ครับ
ห้องที่คุณอยู่เนี่ยเขาจัดอัลกุรอานให้ กิบลัดเนี่ยเขารู้นะกิบลัดมุสลิมจะละหมาดยังไงอะไร
อืม ครับ
เขาควบคู่ไปกับเรื่องของการบริการนักท่องเที่ยว
อืม
ทีนี้ในส่วนของนักท่องมุสลิมเนี่ย อิสลามเนี่ยส่งเสริมให้ท่องเที่ยวบนหน้าแผ่นดิน
ครับ ตรวจท่องไปหน้าแผ่นดิน
ทีนี้พอคำว่าเนี่ยมันฮาลาลนะการท่องเที่ยวฮาลาลหมายความว่าตั้งใจออกจากบ้านไปไปเที่ยวไปดูความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ไม่ใช่ตั้งใจจะไปขโมย
ครับ ครับ อืม
<laughs> จะไปแต่ไม่ใช่นะไปท่องเที่ยวเอาไปเที่ยวเกาะนั่นเกาะนี่ประเทศนั้นไปดูนู่นที่นั่นทั้งหลาย
<chuckles> ครับอาจารย์ ครับ ครับ
หนทางแบบนี้ฮาลาลแล้วเงินที่จะได้มาจากการไปเที่ยวก็ต้องเป็นเงินฮาลาลด้วย
โอ้ครับอาจารย์
อะไรประมาณนั้นทรัพย์สินที่ไปนะ ทีนี้มันก็ด้วยกับปัจจุบันเนี่ยนะครับ คุณอุมัยครับเชื่อไหมว่าบางประเทศเนี่ยเขาขายความฮาลาลแล้วก็ตอยยิบัน
โอ้ครับอาจารย์
เป็นจุดขายนะไม่ใช่เป็นจุดขายเช่นประเทศมันดีฟ
อืม อืมๆมัลดีฟส์
เป็นที่ทราบว่าประเทศมันดีฟเนี่ยโอ้โหอย่างที่คุณอุมัยเคยไปมานะ
ยังไม่เคยไปเลย
ไปไม่เคยไป
ยังไม่เคยไป <chuckles> เออ
<laughs> เป็นประเทศที่แบบสวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับ
มีปะการังมี
อืม
เรื่องของการทะเลสวย
ทะเลสวย นะชายหาดอาจารย์ทรายเนี่ยโอ้โฮขาวเชียว
มีผู้ ทรายละเอียดยิบ
นะละเอียดเลยอาจารย์แล้วก็น้ำนี่ใสเลย
ใสมองเห็นตัวปลา
อาอาจารย์ เออน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยอาจารย์
นั่นครับใช่ <laughs> ประมาณนั้น
<chuckles> ครับ
แล้วก็ใสจริงๆเหมือนกระจกเลยนะ
ครับอาจารย์
แล้วที่นั่นนะผู้คนที่นั่นอัธยาศัยดี
อืมอือ
แล้วเป็นรู้สึกเขาจะจัดอันดับว่ามันดีเป็นประเทศที่มีคนมีรูปร่างดีแข็งแรงแหละไม่ใช่คือเรื่องของแรง
อืม ครับสันทัด
ประมาณแบบคล่องไวแล้วก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มเนี่ยเขาขาย
อาๆอะฮะ ครับ
แต่ว่าเขามีกฎอย่างนี้ก็คือเรื่องของสุรายาเมาเขาไม่มี
โอ้ครับอาจารย์
อันนั้นมันฮาลาลนะฮาลาลในตัวละแต่สิ่งที่จะนำพาไปมันต้องตอยิบันไง
ครับ
มันตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำหรือกลางน้ำก็ตามฉะนั้นอาหารการกินของเขานั้นเป็นเรื่องที่ฮาลาลทั้งหมด
อืม อืม โอ้แสดงว่าที่มัลดีฟส์เองเนี่ยชูเรื่องการท่องเที่ยว
ครับผม ชุดงานท่องเที่ยว
แล้วเวลาพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามองในมุมทั่วไปคือเอาล่ะนะไปไหนๆก็ไปพักผ่อนทั้งที
ครับ ครับ อ่า
ต้องมีดื่มเสียหน่อย
อืม
อันนี้คือไม่ได้พูดถึงมุสลิมนะแต่ว่าในมุมของมัลดีฟส์เองเนี่ยไม่ได้ชูเรื่องการท่องเที่ยวที่ต้องมีแอลกอฮอล์
ครับผม อืม เขาไม่จำเป็นต้องมีฟูลมูล
อาครับอาจารย์ Full Moon Party
แล้วเขาไม่ได้บูชา ดวงจันทร์เลยก็ไม่มีนะ
ครับอาจารย์อะฮะ
เขาไม่มี
ไม่ต้อง มีเทศกาลเหล่านี้
ไม่ต้องมีเทศกาล
อะฮะ
แต่ทำไมการท่องเที่ยวของเขาจึงการท่องเที่ยวถูกจัดอันดับอยู่อันดับต้นๆของ
อืม ครับอาจารย์
ประเทศที่น่าไปมากที่สุดทั้งๆที่เขามีกฎระเบียบของเขาอยู่แล้วว่า
อ้อ ครับ
สุรายามาของเขาไม่มีนะคือแม้กระทั่งคนในบ้านเมืองของเขาก็ไม่มีเรื่องนี้
อืมๆ โอ้ครับอาจารย์
เอาใกล้ๆตัวบ้านเราเกาะกันหยีเนี่ย
อาอาจารย์
เขาก็มีกฎระเบียบของเขานะครับท่านถือว่าประชาชน
อืม
ประชากรคนที่นั่นนะครับเขาร่วมมือกันดีเขาไม่มีวงเล่าลงไม่มีอ่ะ
ครับอาจารย์
เขาชูการท่องเที่ยวอย่างเดียว
ไม่มีการจำหน่าย
ไม่มีการจำหน่ายนะครับจ่ายแจกก็ไม่มี
อืมอือฮึ ครับอาจารย์
จะไปขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ให้ขึ้นเลยนะ
โอ
ก็ถือ้ว่าเสียภาพพจน์
ครับอาจารย์ทีนี้จุดยืนตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากอย่างเช่นคำว่าถ้ายูจะได้มาตรฐานเนี่ยคำว่า5ดาวเนี่ยใครๆก็อยากได้นะอาจารย์นะเป็นมาตรฐานที่โอ้โฮสูงสุดเลยมั้งประมาณนั้นเนี่ยนะอาจารย์
ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม
หนึ่งในนั้นคุณจะต้องมีแอลกอฮอล์
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เป็นหนึ่งอาจารย์หนึ่งนั้นก็เขาจะมีตัว
เหรอ
checklist เลยว่าคุณจะต้องมีอะไรบ้าง โรงแรมหลายแห่งก็ต้องมีเพื่อที่จะให้ได้ตัวเองเนี่ยให้ได้5ดาว
อืม
แม้กระทั่งสายการบิน
โอ้เหรอ
ระดับโลกที่เขาได้รับเหรียญอะไร5ดาวเนี่ยมาตรฐานของเขาเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ก็ต้องมี แม้กระทั่งที่ว่าบางประเทศเองที่เป็นประเทศที่เป็นเมืองอาหรับเองเนี่ยนะฮะ
วิสกี้ ครับผม อืม
ก็ต้องคอยไปตามไปจุดนั้น
อืม
แต่ก็มีอีกหลายสายการบินที่แสดงจุดยืนในส่วนนี้ว่าเราเป็นมุสลิมเราเป็นอาหรับเนี่ยเขาก็ไม่ที่จะนำ
ใช่ อืม อืมตรา
การบริการหรือว่าเสิร์ฟสุราในสายการบินของเขาในหลายๆสายการบินและที่สำคัญเขาก็อยู่ได้
ครับ ใช่
ครับอาจารย์
มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทราบว่าถ้ายืนด้วยกับวิถี
อืม
มาชัดเจนเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีเลยแหละใช่ครับเป็นสิ่งที่ดี
อืมอือฮึๆ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่คือกับคำว่าฮาลาลตอยยิบานเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ตอนนี้เวลาด้วยกับสังคมโลกอะนะครับก็ตั้ง มาตรฐานมาแบบนี้
ครับ
บางทีก็มันก็คล้อยตาม
บางทีคนตั้งมาตรฐานเองเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะเอามาตรฐานจากที่ไหนมาเป็นมาตรฐานใช่ไหมอาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมอาจารย์มาตรฐาน
ครับผม เออเออใช่ใช่
iOS มั่งนู่นมั่งนี่มั่งแล้วทำไมมาตรฐานของที่อื่นเขาไม่ยอมรับเป็นเพราะอะไรทำไมถึงต้องยอมรับมาตรฐานจากที่นี่เท่านั้น
อืม ครับผม
ใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่
ลองสังเกตดูอย่างเช่น ล่าสุดมีการใช้งานจักสาน
ครับ อืม
ในสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นโซน
ครับผม
ตะวัน
อืมครับผม
ตก เอางานจักสานไปโอ้โหนี่มาตรฐานสูงมากเลยสวยงามมากเลยเป็นแบรนด์ขายแพงเชียว
อืม มี story เล่ามาเลยใช่ไหม
ถูกต้องอาจารย์ปรากฏว่ากลับมาดูที่บ้านเราเนี่ยหรอนี่ซ้อนี่แม่เขามานั่งสานสุ่มกันอะไรกันสานพัดสานอะไรกันเป็นเรื่องปกติเลยแล้วเป็นภูมิปัญญาด้วยไม่มีการพูดถึงจุดตรงนี้
ครับผม ใช่ อืมมันอยู่ที่การโฆษณาเข้าไป
เออ เราทำมาตรฐานดูสิอาจารย์มาตรฐานการจะสานพัดสานปลาตะเพียนแต่ละอย่างเนี่ยมาตรฐานต้องมาจากเราเท่านั้น
อืม อืม
ลองดูซิมันจะเป็นยังไง
ให้มันเป็นงานศิลป์ คือมันอยู่ที่การสนับสนุนด้วยนะ
<laughs> เออ ครับอาจารย์
ส่วนนี้เป็นการสนับสนุน
อา อะฮะ
บางเรื่องก็ถูกหลอกเราก็ถูกหลอกเอาละเรื่องของแวะไปเรื่องของมือถืออย่างเงี้ย
อืม ฮะ
เราก็
โอ้กำลังเป็นที่พูดถึงเลยอาจารย์
<chuckles> ใช่ไหมเออ
<laughs> อา ครับ
ว่ามันเหมือนหลอกตัวเองไหมผมว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งถ้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยตัวของโทรศัพท์นี่ก็มากพอที่จะเรื่องทำให้ทำลายสิ่งแวดล้อมได้ไหม
ฮะ ครับไม่ต้องพูดถึงสายชาร์จหรอก
<chuckles> ไม่ต้องพูดถึงสายชาร์จนะ
<laughs> เออครับอาจารย์
อาแต่บางประเทศที่มุมมองของคนโลกคนโลกมักจะมองว่าเป็นประเทศที่มีเรื่องของการถกเถียงวิ่งราวสูงที่สุดเนี่ย
อะฮะ เออที่นี่บราซิล
มีกับ บราซิลบราซิลบอกไม่เอาแล้วก็ไม่เอานะมันเอาไม่เอาก่อนรุ่นที่ออกมาตอนนี้ด้วยนะครับ
<laughs> เออ เออ อืม ล่าสุดนี่แหละอะฮะ
ก็ไม่ต้องบอกว่าช่ออะไรนะแต่ว่าเขาไม่เอาเขาถือว่าคุณขาย
อืม
ขายของไม่ครบ
อืม
ไม่ครบรายการ
ครับอาจารย์
เอาไปแล้วก็แต่เขาอ้างยังไง
ต้องไปซื้อเพิ่มมาอีก
<chuckles> ใช่
อะไรเยอะเหลือเกิน
เขาอ้างว่ามัน อะไรนะเป็นห่วง สภาพแวดล้อมนู่นนี่นั่นนะครับ
อืมอืมอือฮึ
อันเนี้ยมันก็ดูเหมือนกับหลอกๆกันนะใช่ไหม
ครับอาจารย์แค่ตัวโทรศัพท์เองเนี่ยก็แพงแล้วนะ
โอ้โหใช่
ทำไมไม่แถมสายชาร์จมาสักหน่อยล่ะก็ต้องมาซื้ออีกซื้อสายชาร์จไม่พอนะต้องมาซื้อไอ้ตัวต่ออะแดปเตอร์เชื่อมต่อมันอีก
อืมเออ ต้องซื้ออีก ซึ่งยังไงคืออุปกรณ์ไม่ครบไงเขาขายของอุปกรณ์ไม่ครบเขาบอกอย่างนั้นเลยบางครั้งก็เลยไปของก็เลยไม่เอา
ครับ อา ครับอาจารย์ อื
ในประเทศที่ถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีการนะขโมยขโจรเยอะนะแต่บางเรื่องเขาโอเคได้ประมาณเนี้ย
มอือฮึ อาจารย์ อะฮะครับอาจารย์อีกวิถีหนึ่งเนี่ยถ้าเรามามองกันดีๆเนี่ย
ครับผม ครับ
คำว่าฮาลาลเองเนี่ยถ้ามันเกินความจำเป็นไปเนี่ยอาจารย์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์ทำอะไร
ครับ อืม ถูก
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเป้าหมายของการใช้โทรศัพท์คืออะไรเราจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์2-3 หมื่น40,000 50,000กระนั้นเลยหรือ
อืม ครับผม
แล้วเราใช้ถึงขอบเขตพิกัดของมันที่มันมีมาให้เนี่ยขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอาจารย์
ครับ โอ้ดีมากเลยคุณว่า
อืม
เมื่อกี้เราพูดถึงฮาลาลตอยยิบันมีอีกคำหนึ่งอย่าฟุ่มเฟือยจงกินจงดื่มจงบริโภคนะ
ครับ โอ้ครับอาจารย์ อืมอืมอือฮึ
แต่อย่าฟุ่มเฟือยอย่าฟุ่มออกยากเนี่ย
เฟื่อย
ฟุ่มเฟือย
จ้ะ
<laughs> ฟอฟันมันติดติดกันไง
อา
ฟุ่มเฟือยอย่าบริโภคในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะครับคือ ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนั่นแหละนะครับเกินความจำเป็นเพราะอัลลอฮ์จะเปรียบอัลลอฮ์เนี่ยจะเอาคนเหล่านี้
อืมอือฮึ ครับอาจารย์
คนที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายเกินความจำเป็นอาหารการกินบริโภคเนี่ยเป็นพี่น้องกับชัยฏอน
อือฮึ อืม อืม โอ้ครับอาจารย์
เป็นพี่น้องกับซาตาน
ครับ
กินไปเถอะดื่มไปเถอะแต่หากว่าฟุ่มเฟือยคุณกินคุณดื่มได้นะครับสิ่งอุปโภคบริโภคที่ดีในอิสลามบอกอาลาลันตอยยิบัน
อืม ครับ อืมกินเข้าไป
แต่อย่าเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยนะเพราะฟุ่มเฟือยจะถูกจัดอันดับอยู่ในกลุ่มประเภทของพี่น้อง
อืม ครับอาจารย์
ที่น่ารักของชัยฏอน
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยอิสลามพูดถึงเรื่องนี้
อืม อืมอือฮึ
ในเรื่องของความฟุ่มเฟือยก็เช่นกันฉะนั้นอยู่อย่างพอดี
ครับอาจารย์
อยู่อย่างมีวิถีที่ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปคุณธรรมยกตัวอย่างเรื่องโทรศัพท์เนี่ยชัดเจนนะ
อืม ครับ ครับอาจารย์
บางทีเราสู่สร้างค่านิยมไง
จ้ะ
ใช่ไหมบางประเทศนะครับตีหนึ่งตีสองไปหน้าไปเฝ้ารอหน้าห้างเพื่อจะได้มาให้ได้มาซึ่งคำว่าที่หนึ่ง
ครับ โอ้โฮโทรศัพท์ยี่ห้อนี้เปิดตัววันนี้ฉันต้องไปก่อนฉันต้องมีก่อน
อืม
อืม
มันแล้วมันก็ไปขัดแย้งกับคนที่เขาถูกเรียกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เขาใส่เสื้อยืดธรรมดา
นั่นสิ
ใช่ไหมเออมันก็เป็นอะไร
ครับอาจารย์
ที่คอนทัสมันขัดแย้งกันนะแต่ว่าเราถูกพูดถึงเอ้ยถ้าหากใช้แบบนี้ควรจะดูเป็นคนเท่คนสง่าคนดีในสังคมยอมรับซึ่งบางทีเราก็ถูกหลอกไปโดยประมาณนั้น
ครับอาจารย์ อืม อืมอืมอือฮึๆ ครับอันในกรณีนี้เองเนี่ยสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่มีความสามารถขนาดนี้เนี่ยนะครับที่มีความจำเป็นต้องใช้มีความสามารถเนี่ยคือเราไม่ได้บอกว่าจะมาห้ามกันอะไรกันแล้วคือก็คือตามสะดวกที่ท่านชอบที่ท่านชื่นชอบที่ท่านใช้
ครับผม ครับ อืม ไม่ใช่ฮะ คือเงินของท่านนั่นแหละครับเราไม่ว่าอยู่แล้ว
ถูกต้องอาจารย์แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจารย์ถ้ามามองดูคือ
อืม
เด็กสมัยนี้เนี่ยจำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อนี้เพราะอะไร สาเหตุคืออะไรเอาเพื่อนใช้กันเห็นคนนั้นใช้คนนี้ใช้ไม่ได้คำนึงถึงว่าความสามารถ
อืม
ขีดความสามารถของโทรศัพท์เครื่องนี้รุ่นนี้มันใช้ทำอะไรแล้วใช้ครบทุกความสามารถของเขาหรือเปล่าของมันหรือเปล่าอันนี้คือข้อหนึ่งอืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อันนี้แหละคุณอนุมัติมันก็ไปอยู่ในเรื่องของหมวดของ การสร้างค่านิยมให้เด็กรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ
อืมอือฮึ
บางทีเรามีโทรศัพท์ เครื่องเล็กๆเครื่องที่มันราคาไม่เท่าไหร่เราก็สามารถจะใช้งานได้
ครับ อืม อือฮึ ครับอาจารย์
แต่กลัวเพื่อนล้อ
กลัวเพื่อนล้อนะมันผู้ใหญ่เขาพูดนะอาจารย์ซื้อโทรศัพท์มาเครื่องละ40,000ใช้ไป2,000
<laughs> กลัวเพื่อนล้อ อืม
เพราะว่าไอ้ใช้2,000คือใช้ทำอะไรอ่ะใช้โซเชียลโทรเข้าโทรออกจบ
ไลน์
แค่นั้นอาจารย์
แต่คือไม่ได้ใช้เลย
ใช้ไป 2,000ไอ้ที่เหลือไอ้ความสามารถมันเนี่ยไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าติดยี่ห้อไว้ก่อน
ใช่ ครับผม ใช่
ถ้าถามระบบปฏิบัติการมันดีมันอะไรเอาว่าไปตรงนั้นนะครับผมเรื่องของคุณภาพคุยกันตรงนั้นไปแต่ว่าถ้าบอกว่าต้องยืนว่าต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นใช้เพราะอะไรเพราะยี่ห้อ
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
มันใช่หรือเปล่า
คือจริงๆมันก็มีอย่างที่เคยคุยกันว่าเอ๊ะจริงๆเรื่องของการสร้างภาพเนี่ยมันทำให้สิ่งที่ฮาลาล มันกลายเป็นสิ่งที่ฮารอมมันกลายเป็นฮาลาลก็ได้
อืมอืมอืม
นะครับสิ่งที่มันดูน่าจะดีอิสลามวางมาตรฐานไว้แบบนี้ คือคำว่าฮาลาลด้วยคำว่าอิสลามเนี่ยมันจะไปผูกติดไปอยู่ข้างหน้าไปผูกท้ายใครก็ไม่ได้มันมีความเป็นวิถีของตัวเองของว่าอิสลามอยู่แล้วในการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ย
ครับอาจารย์ ฮะ
ฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยพอเราไปทำให้เกิดเป็นการสร้างแบรนด์ขึ้นมาสร้างมโนขึ้นมาคนก็หลงไหลไปไง
อืม ครับอาจารย์ฮะ
เมื่อก่อนสมัยผมเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ย
เป็นยังไงอาจารย์
ใครถือถึงคุณว่าเคยเห็นมาเดี๋ยวนี้เป็นของเป็นวินเทจของ antique ไปละ เป็นเครื่องเป็นของประดับในบ้านไอ้ถุงกระดาษโชคดี
ผมไม่ทันอาจารย์ <laughs> ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมยกตัวอย่าง
เออ
ถุงกระดาษนี่มันเป็นกระดาษที่เขาทำมาจาก
เออ ฮะอาจารย์
กระดาษ กระดาษเป็นกระดาษดิบๆอ่ะ แล้วเขาก็จะมีตาบังคอสมัยเด็กๆผมเป็นแรกไกลรุ่นผมนะ
อืม
เวลาจะทำจะเล่นบังคอสเนี่ยเอาเนี่ยถุงกระดาษเนี่ยมาใช้
อืมอืม
แล้วก็นั่งทำเท่นะเท่นะแล้วใส่ของใส่อะไร ถุงอะไรประมาณตอนหลังมา ซื้อไก่ ไก่ทงไก่ทอดเนี่ยนะครับก็ซื้อปากซอยก็ไก่บางมัด
อืม
บางมูฮัมหมัดบางสมหวังก็แล้วแต่
ครับ
นี่เป็นวิถีของฮาลาลนะอาหารที่ฮาลาลไก่ที่ฮาลาลกินได้นู่นได้แต่ว่ามันไม่เท่
โอ้ถ้าถือถุง
อ๋อ
ไก่อย่างอื่นมาเนี่ยไม่เท่
หลายๆพอเอ้ย
จ้ะ
มันก็มันอร่อยกว่าด้วยบางทีนะอย่างขอยอดชื่ออย่างบางมูฮัมหมัดแล้วเนี่ย
อืม
ไก่ย่างกิรพันธ์อย่างเงี้ยอร่อยนะสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ย
จ้ะ ฮะ ครับ
นะครับบางบัญญัติเราเนี่ยนะบัญญัติที่มาเอ่ยชื่อบางเราหน่อยนะเผื่อเขาจะจีบไปงานเขาบ้าง
อืม จ้ะ ฮะ อืม
<laughs> นะครับอะไรประมาณเนี้ย มันก็อร่อยนะเพราะเป็นตำนานเขาเป็น7 ปีหลายปีแล้วนะ
หลายสิบ 80 70 80 ปีอาจารย์
หลายสิบปีแปะ ใช่มันอร่อยนะแต่ว่าอาจจะเรื่องของถุง
ครับ
มันไม่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเรื่องเอาถุงถ้าหากว่ากินไปกินอาหารไก่ยี่ห้อนี้มันหลายๆดาวเนี่ยโอ้ถือมาเนี่ยไม่อยากลงคือลงจากรถมาจริงก็
อืม
นั่งรถกลับบ้านก็ได้แต่ว่าจะถือมาอันนี้มันเป็นค่านิยมไง
ครับ
ถือเข้าบ้านโอ้คนทักโอ้ยกินไก่ยี่ห้อนี้เลยนะ
อืม
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับอาจารย์
นะครับหรือไปเที่ยวห้าง มันก็เริ่มพัฒนาเรื่องของถุงที่ใส่ นี่แหละมันเป็นต้นเหตุของความฟุ่มเฟือยความสุรุ่ยสุร่าย ที่มันตามมามันเป็นกระบวนการและหลายกระบวนการที่บางทีมันก็เข้ามาทำให้วิถีฮาลาลเนี่ยบางทีมันก็เราก็เหมือนกับว่ามันก็หนักพอสมควรเหมือนกันตอนนี้เราต้อง
อืม
ต้องยืนหยัด
ครับอาจารย์ต้องยึดในส่วนนี้นะอาจารย์นะฮะอาจารย์
ครับ ครับผม ครับผม
ในท้ายเนี่ยนะฮะอยากให้อาจารย์ได้สรุปหน่อยอาจารย์ได้สรุปขมวดรวม
ครับผม
เรื่องฮาลาลเนี่ยอาจารย์ได้พูดถึงเขาว่าเส้นทางเนี่ยนะเส้นทางฮาลาลเนี่ยมันเป็นยังไงอาจารย์ภาพรวมที่เราคุยกันในวันนี้ตั้งแต่ตัวเราเองนะอาจารย์ในครอบครัวส่งผลถึงในภาพของประเทศแล้วก็ถ้ามองเนี่ยคำว่าโลกเนี่ยก็พูดถึงฮาลาลเช่นเดียวกันอยากให้อาจารย์ได้สรุปขมวดรวมหน่อยอาจารย์ฮะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับจริงๆท่านผู้ชมครับพี่น้องที่รักครับจริงๆละฮาลาลเนี่ยนะมันคือวิถีที่เราใช้ในปัจจุบันของเราแหละ ที่สิ่งที่จะเป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงความสำคัญคำว่าฮาลาลจุดคือคนคนนั้นที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะต้องยึดถือมาตรฐานฮาลาลของตัวของเขาเองให้มั่นคงที่สุดเช่น จิตสำนึก
ครับอาจารย์
ของเขาฉันไม่กินไม่ดื่ม ฉันเป็นคนที่อยู่ในวิถีที่ฉันไม่ผิดในเรื่องที่ อัลลอฮ์สั่งห้ามแต่ก็ไม่ทำอันนี้ฮาลาลนะครับสิ่งอะไรที่อัลลอฮ์ได้ทรงห้ามเนี่ยไม่ทำแล้วนะครับสั่งใช้แล้วทำอันนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตวิถีของเราคำว่าฮาลาลมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คำว่าฮาลาลมันไม่ใช่เฉพาะแต่เครื่องหมายที่เขียนเท่านั้นแต่มันต้องการดำเนินชีวิตด้วย
ครับอืมอือฮึ
ตัวเรานะครับการดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ ในคันลองอิสลามเมื่อเรายึดถือคันลองของธรรมอิสลามไว้คำว่าฮาลาลเนี่ยมันจะเกิดผลกับตัวเรา แล้วไม่ใช่เฉพาะเกิดกับตัวเราเท่านั้นสังคมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การภาคปฏิบัติตัวเราแล้วก็ลูกหลานของเราด้วยนะครับแล้วก็ถึงภาพรวมของสังคมทั่วๆไปนะครับในส่วนนี้เช่นยกตัวอย่างนิดนึงก็แล้วกันว่าอะไรที่เป็นวิถีเนี่ยเช่นอิสลามห้ามถึงเรื่องชาวโลกเขาพูดถึงเรื่องสุราเนี่ยคุณผู้ชมครับว่ามันเป็นอนุญาตนะ
อืมครับอาจารย์
แต่อิสลามบอกไม่อนุญาต
ฮะ
เมื่อไม่อนุญาตเราก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วสิ่งนี้เมื่อมันเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนกับสิ่งนั้นด้วยอิสลามจึงสรุปว่าอิสลาม ยึดถือด้วยกับคัมภีร์ด้วยกับอัลกุรอานและก็แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาใช้ไม่ใช่อยู่เพียงแค่ในคัมภีร์อย่างเดียว
ส่ง อืมอือฮึ
คือศาสนาไม่ใช่เพียงแค่ปักป้าย
ครับ
นะครับเมาอย่าขับไม่ใช่เพราะการดื่มสุราเนี่ยมันก็เป็นวิถีที่อิสลามห้ามอย่างเด็ดขาดแล้วเวลาปีๆเราจะพบว่าคนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยจากคนที่ดื่มสุราเมรัยทั้งหลายเนี่ย
อืม
เกิดผลกระทบเยอะเหมือนกันฉะนั้นผู้ที่เป็นมุสลิมนะครับทุกอย่างจะต้องมีจิตสำนึกว่าฉันไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าที่อัลลอฮ์ไม่ทรงอนุญาตฉันจะไม่ทำในสิ่งที่ท่านศาสนุไม่ทำแล้วมันจะเกิดเป็นผลดีอะไรเกิดเป็นผลดีกับตัวผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็วิถีฮาลาลมันก็จะเกิดขึ้นครับผม
อืม ครับอาจารย์ฮะขออนุญาตนิดหนึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงว่ากรณีหนึ่งของการ
ครับผม
ดื่มสุราเมรัยกันเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
อะไรเครื่องดองของเมาของเราก็มี
มารำไรนะ
เป็นได้คำที่ได้ยินมาแต่โบราณโบราณก็กินเหล้าเมายากันมาเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์นะฮะ2-3ช่วงในแต่ละในปีหนึ่งเนี่ย2ช่วงอย่างบ่อยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
จะมี7วันอันตราย
มีอันตรายทุกวันเลย
จะมีการนับกันใช่ไหมอาจารย์จะมีการนับกันว่าอ่ะเริ่มนับแล้วนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ปีนี้สถิติ
ครับผม อืม ครับ
อุบัติเหตุเท่าไหร่
ครับ อืม
สถิติคนเสียชีวิตเท่าไหร่ สาเหตุของอุบัติเหตุคืออะไร
ครับเราก็รู้นี่
สาเหตุของการเสียชีวิตคืออะไร
ครับผม คุณธรรมเชื่อไหมครับว่าสถิติของโควิดเนี่ยนักวิชาการเขาคุยกันเขา
ครับอาจารย์ ฮะ
คุยกันในเชิงลึกๆว่าที่จริงแล้วสถิติของการดื่มแล้วขับเมาแล้วขับเนี่ย
ครับอือฮึ
สถิติมันแต่ละปีเนี่ยมากกว่าโควิดซะด้วยซ้ำ
อืม
มากกว่าไปจำนวนหลายๆเท่าเลยนะแต่มักจะไม่ค่อยมีการพูดถึงกัน
ครับ
นะครับสถิติโควิดมันมีแต่ว่าสถิติของการดื่มเมาแล้วก็ขับแล้วทำอันตรายกับผู้คนเนี่ย มันมีมาก
อืมอืม
แต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดถึงกันเท่านั้นเอง
ครับอาจารย์
นี่คือสิ่งที่มันย้อนแย้งนะครับกับ การเป็นอยู่ของวิถีของประชาชนนั่นแหละโดยประมาณนั้น ครับผม
ครับอาจารย์ในเหมือนที่บอกว่าเรารู้แล้วว่าต้นเหตุมันคืออะไรนะฮะแล้วสาเหตุมันคืออะไร
อืม ครับผม ครับ
วิธีการแก้ไขก็กลับไปดูที่ต้นเหตุนั่นแหละ
ใช่ครับ
ถ้ามันบอกว่าวิธีการแก้ไขที่ปลายเหตุคือการปักป้ายเหมือนที่อาจารย์บอกเมาไม่ขับ
มันไม่เกิดผล
บางทีไม่อ่าน
ไม่อ่านระหว่างนั้นมึนอยู่ไงไม่ได้อ่าน
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์ เออ บางทีอ่านนั่นสิอาจารย์
มึน
มันไม่อ่านเนี่ยนะอาจารย์มันก็เลยเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มันคือเรื่องที่เจอเป็นเรื่องปกติไปแล้วมันคือความปกติที่มันไม่ควรจะเป็นปกติ
ใช่ ใช่จริงๆเลยบางประเทศเนี่ยเขากฎหมายเขาแรงถึงขนาดว่าถ้าคุณดื่มมาแล้ว
ครับอาจารย์ อ่า อืม อืม
สืบสาวได้ความว่าคุณไปกินจากร้านไหนมาเนี่ย
โอ้เป็นไงอาจารย์
ร้านโดน
ร้านก็เดือดร้อนด้วยนะอาจารย์เอออะฮะ
ครับร้านเดือดร้อนแล้วครับแล้วก็ จนกระทั่งยี่ห้อของน้ำเมาชนิดนั้นซะด้วยซ้ำเนี่ยแต่ว่าเราก็คือพูดกันก็ไฟลามทุ่งไฟลามทุ่งไป
อืม อืมอือ อืม
พอมีปัญหาไฟปัญหาก็เลิกกันไป ไม่กี่วันก็ไม่พูดถึงแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับอาจารย์นะก็อย่างที่บอกว่าเส้นทางฮาลาลคำว่าวิถีฮาลาลเนี่ยคือ24ชั่วโมงของมุสลิมทุกขณะนะอาจารย์นะทุกวินาทีไม่ว่าจะอาหารการกินเงินที่เรานำมาซื้องานที่เราทำเพื่อจะได้เงินมาอีก
ครับผม ครับ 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 อืม ครับผม โอ้โหมันหลายอย่างนะฮาลาลเนี่ย
ครับอาจารย์เต็มไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ
ครับ ก็ ใช่ฮะ เช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจดตายเนี่ยมันมีคำว่าฮาลาลอยู่ในการที่เราจะต้องยึดถืออยู่แล้วครับผม
อืม ครับอาจารย์สุดท้ายอาจารย์ฮะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่อยากติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้อาจารย์เรียนเชิญครับ
ครับ ก็ฝากนิดหนึ่งพี่น้องครับตอนนี้เกิดน้ำท่วม
อืม โอ้ครับอาจารย์
นะครับหลายๆบ้านเราก็เรื่องของน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ก็ พี่น้องครับมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราอาจจะคือถ้าหากว่าฝนไม่ตก
ครับ
เราก็ไม่ได้อ่านดูอานี้ไง
โอ้ดูอาอะไรเอ่ยอาจารย์สอนหน่อยจ้ะ
ใช่ไหม อัลลอฮุมะซอยยิบันนาฟิอัน
อืมอือฮึ
อัลลอฮุมะ ซอยยิบันนาฟิอันโอ้อัลลอฮ์ขอพระทรงให้ฝนนี้เป็นฝนแห่งความจำเริญ
ครับ
ฝนที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานความเมตตาลงมาด้วยเถิด
อืมอือฮึ
นะครับ มีโอกาสได้อ่านนะช่วงนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราไม่อยากจะให้มันตกที่บ้านเราด้วยบริเวณความเสียหายก็มีดุอาอีกนะครับอัลลอฮุมะฮาวาไลนาวะลาอะไลนานะครับแล้วก็มีบาง
อืมอือฮึ
หะดีษที่พูดถึงท่านนบีก็มีหลายบทหลายตอนแต่สั้นๆที่สุดตรงนี้นะครับขอให้ฝนเนี่ย ขอให้ไปตกที่อื่นเถอะตกตามหุบเขาตกตาม
ครับอาจารย์ อืม
พืชนาพืชไร่ที่เขาต้องการได้รับน้ำฝน
ครับ ครับอาจารย์
ครับผม
ตอนผมไปเรียนหนังสือเนี่ยนะอาจารย์
ครับผม
อินโดนีเซียเป็นเกาะนะอาจารย์
ครับผม
แดดเนี่ย ร้อนเนี่ยนะ8 เดือน
8 เดือนเลยนะ
ฝน4 เดือน มีฝนอยู่4 เดือน
ครับผม
ในปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมบอกว่าเขาชอบฤดูฝนมากผมถามว่าทำไมถึงชอบฤดูฝน
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่เราจะตอบรับดุอาของเขา
โอ้โหนี่ไงนี่เข้าถึงวิถีฮาลาลนั่นเนี่ย
ครับอาจารย์ นั่นสินะอาจารย์เพราะฉะนั้นเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยเราก็ขอดุอา
เข้าถึงวิถีฮาลาล ใช่
นะอัลลอฮุมะฮาวาอะไรนาวะลาอะไรนาในกรณีที่เราทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือว่าฝนตกลงมาอัลลอฮุมะซอยยีบันนาฟิอันนะฮะ
ใช่ ให้ผลประโยชน์
หรือดูอาที่เราอยากได้อะไรตอนนั้นอยากเรียนจบอยากทำอะไรตอนนี้อะไรเนี่ย
โอ้ใช่คุณสุบันพูด ครับ
ช่วงที่ฝนตกก็เป็นช่วงที่เราจะตอบรับดูอาในหนึ่งในนั้น
ใช่ฮะ
อย่าลืมขอดูอากับพี่น้องของเราแล้วก็ตัวของเราเองด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์
ครับผม ครับผม ครับเช่นกันครับ
อบูบักรฉิมวิเศษนะครับผมมาพูดคุยกับเรามาแบ่งปันกับเราในเรื่องราวของเส้นทางฮาลาลเนี่ยนะครับที่อาจารย์บอกว่าตั้งแต่เช้าจดเย็นอะไรนะอาจารย์นะ
ครับ เช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจนตายนะครับ
บ่ายจดเย็นนะ ต้องฮาลาล 100% นะครับผมในวิถีของอิสลามนั่นเองนะครับวันนี้ทอล์กหลังเที่ยงหมดเวลาแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณครับผมอุมาเสมาชัยอาจารย์อบูบักรฉิมวิเศษและทีมงานต้องลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันทอล์กหลังเที่ยงครับแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับผมรายการคุยลั่นสนั่นคลองนะครับ
ฮาลาล ครับผม ครับผม จ้ะโอ้มี นะฮะลั่นเลยนะ
มารออยู่แล้วนะครับผมหยิบข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องบางอบีมันมานบางอับดุลลอฮ์อาดัมรออยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับ วะเราะห์มะตุลลอฮ์ ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิครับ
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง